JK โนขอนำเสนอบ้านเดี่ยวใจกลางกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครให้ชมนะคะ มองหาซื้อบ้านอยู่นะคะ เข้าไปชมได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ อยู่เยื้องเทศบาลกระทุ่มแบน ตั้งอยู่ที่ตำบลดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ราคา 1,750,000 บาท โอนฟรีนะคะ สามารถเข้านัดชมตัวบ้านและต่อรองราคาหน้างานได้เลยนะคะ เนื้อที่ขนาด 48 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ที่จอดรถ 2 คัน มีห้องนั่งเล่น มีห้องครัวค่ะ กว้างขวางนะคะ อยู่บ้านเลขที่ 174/40 ค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ตัวเมืองเดินทางสะดวกนะคะ มีทั้งไฟฟ้า มีทั้งบาดาล มีทั้งประปานะคะ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ 1,700,000 บาท อยู่ใกล้โรงพยาบาลกระทุ่มแบน 1 กิโลเมตร ห่างจากตลาดกระทุ่มแบน 1 กิโลเมตร ห่างจากห้างโลตัสกระทุ่มแบน 2 กิโลเมตรนะคะ สนใจนัดชมแปลงจริง หรือต้องการขอข้อมูลติดต่อสายตรงตามเบอร์โทร และ ID Line ใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายค่ะ ท่านสามารถคุยโดยตรงได้เลยนะคะ เพราะ JK โนไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ